สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายนอกรีบเร่งเร็วไวใกล้แล้วใกล้แล้ว
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์วบอัดแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องรักของราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตราให้รักจริงๆเถอะจ้ากลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกลิงไม่จริงดังว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา เฮ้เฮ้ ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 3 5 สูง100 กว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะที่เมียเพลิดมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 3 5สูง100 กว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะที่เมียเพลิดมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอาจแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 3 5สูง100 กว่าชอบไหมชอบไหม
อาจารย์ขอพี่อมแอมเพลงหนึ่ง ขออนุญาต mix เสียงอีกหนึ่งเพลงนะครับจบเพลงนี้แล้วเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับหลังเวทีได้เลยนะครับเพื่อที่จะถึงเวลาที่จะทำการแสดงแล้วนะครับอีกหนึ่งผลงานเพลงครับขออนุญาต mix เสียงเพลงนี้นะครับหลังจากนั้นเรียนเชิญคณะกรรมการหลังเวทีตอนนี้ครับขอบคุณครับ
ถามว่าคุณชอบหมาผมจะหมาแบบคุณชอบไหมไม่ได้เป็นหลักตังติดถอยเวลาตอนลงแล้วผมก็สาย
FC FC
ผมอยากอวดนะไม่เป็นคนไลค์คนรักกับผมจะจ้าสักทีได้ไหมโอ้ยตอนลอยจะต้องไปผมรักแค่ความไม่ได้รักแค่ลอยแต่เราอยากจับอยากจับเมลอนมาซอยซอยแล้วหันแล้วหันแล้วซอยเสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยที่ไหนอัพเป็นที่ไหนแล้วก็ซอยผมซอย
เมลอนเมลอนเลย เมลอนไอเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนไอเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ย
FC บอกน้องอุ๋งอิ๋งสวยมากนะครับ FC ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสวยมากนะครับ FC บอกสวยมากค่ะลูก
อาจารย์อุ๋งอิ๋งครับสองเพลงแล้วก็
เจ เจชั่นยังออก
จะได้คณะกรรมการจะได้ขึ้น เอาอุ๋งอิ๋งมาเพลงลง เพลงอะไร
ครับโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปิดหรือยัง
เอ้ามาถึงแล้วเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกล้องทำไมแจ่มจังนะตัวเอ
เพลงนี้ต้องปิดเสียงไหม
เพลงอะไรอ๋อหัวใจอีสานเหรอ
ปิดไหม
ลิขสิทธิ์ครับเต็มเต็ม
เหรอ
ต้องปิดครับ ถ้ายังไม่เปิดรายได้ก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่บอก
ก็เปิดไปเลยถ้ายังไม่ได้
บอ
ถ้ายังไม่ได้สร้างรายได้ก็เปิดไปเลย
ยังเปิดได้ใช่ไหม
เปิดเสียงไปเลยครับเปิดได้
โอเค ยังมาผ่านเลย
เนี่ยถ้ายังมาผ่านเปิดไปเลยครับ
เปิดไปเลยเนาะโอเคครับ thank you thank you เอาสมองไปก่อนเนาะ
งานครับ หอบฝันมาแล้วครับใครอยากฟังหอบฝันหอบฝันก็ติดครับ
อีลา อีลาเซ็นให้ลุง10 ใบ บัตร เซ็นนำ10 ใบ10 10เซ็นด้วย
เด็กตา ดำๆก่อนมุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้
ใครอยากฟังนะฟังดวงใจแล้วครับ
ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ที่อยากเป็นหมอลำจึงทำแค่วุฒิม.3ยังน้ำถึงใจที่มี
ไป
บอกกับความฝันน้องทำทุกอย่างในเส้นทางนี้จากสุนเก็บป่าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง ห้าน เหมือนฟ้าบันดาลฝากฝันเมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ คนยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บอกคิดว่าพ่อคือสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว ลังเทือมี FC นำเขา หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ พบเห็นวงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล่างถ้วยล่างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเล็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงทางลงกาวให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน จ้า
อายะคือเก่าค่ะ คนหลายคือเก่าจ้าหลายแล้วค่ะ คนมาเยอะแล้ว เต็มแล้วค่ะพุ่น กว่า พี่น้องสุดลูกหูลูกตาเลยจ้าอายะเลย
ใครสิชอบมา
มีใครทำโทรศัพท์หล่นหายนะครับ ยี่ห้อ TWZ นะครับ มารับได้ที่มิกนะครับ
TWZ โทรศัพท์ใครหายนะจ๊ะ
ใส่ละที่ WZ
ประกาศไปนะครับพ่อ
มือวาดก่อนหน่อยมือยืนถ้าไปมา
ยี่ห้อ TWZ พ่อประกาศไปนะครับ สีดำ
T อะไรนะ
TWZ
TWZ สีดำโทรศัพท์มือถือนะครับของใครหาย
สีดำ รับได้ที่มิกครับ
ไปรับที่มิกซ์เสียงได้นะครับ อาจารย์ ชอบมากเพลงเดียว พ่อโจสิเต้นลูกสาวสิร้อง โทรศัพท์ใครหายนะจ๊ะ